เห็นแล้วผู้มาลักปลาบัดนี้
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้จังได๋มาหาลองกินปลาซิวอันอยู่หน้าคนบัดเหนียว
เอามันก็บ่
ถอดกินมันเขาตั้งแต่ที่แรกบ่ทันได้อิ่มติ
มันก็บ่มีผู้มาเอาเนาะ
ยังมาหาลองกินปลาซิวกินปลาหน้าคนบัดเหนียว
ว่าปลาสาเจ้าของก็บ่มาเอาแต่ผ่านมันแห้งเลยนี่
ฮะ
คือบ่มาเอาแต่เกี่ยวเขาแล้วเดี๋ยวนี้
เอากับถามันบกอยู่นะมันหลายอยู่
ง่าย เอาอันนี้
สอนให้เฮ็ดจังซั่นเดี๋ยวเหนียว
เอาส่วนกันที่ซี่ละคันถึงแหกับบ้านเวียงไว้ซั่นตัว
เอาบอกให้เฮ็ดมันล้นข้นล้นข้นกว่านี้นี่แหม่
โอ้ยมันแจงกับซ้อนสิลงมาใส่กันตัว
สอนให้จังซี่ดอกเว้ย จะได้มาหาจ้วยเนาะ เกิดเป็นคนมาก็กินพอสำนีเจ้า
เอา น้าปลาข่อยบ่มี โอ้ปลาน้าข่อยบ่มี
มือ ผู้เวียงบ่มีหน้าติ
บ่อยู่ตรงกู
ก็ว่ามีหนองมีสาอยู่
โอ้ยหลายโพด
แล้วมาจกอ้อมเฮียนไว้นั่นน่ะ
บ่ยันเหมือด ปลา
นี่ เอา มันมีป่าอยู่ติ
มี
สายยามนี้กินยามใดล่ะเพิ่น
คุณละบ่เงิน รับรองว่าบ่กล้าตีไม่ก็แล้วกัน
นี่แม่ปลาซิว ลองเอาไปหมก